สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เปลี่ยน frame rate นะครับ ของคลิปวิดีโอนะครับผม คือตอนแรกผมเจอปัญหาก็คือ ผมสร้างคลิปขึ้นมานะครับ ในไทม์ไลน์แล้วทีนี้ คือเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก่อนเลยนะครับ ผมลองเอาคลิป มาใส่ในไทม์ไลน์นะครับผม ประมาณสัก2คลิปนะครับ ตอนนี้เราจะได้คลิปมาประมาณ2คลิปแล้วนะครับผม ก็ปกตินะครับผม ก็ไม่มีอะไร แล้วทีนี้ คือในตัวไทม์ไลน์ผมจะลอง play ดูนะครับผม มันจะเป็น 24 เฟรมนะครับผม ที่ขึ้นโชว์นะครับผม แล้วทีนี้ ผม สมมุติผมตัดอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับผม แล้วผมอยากจะ export ไฟล์นะครับ ผมจะลอง export ไฟล์ดูนะครับผม อันนี้ผมลองแค่ 1920 คูณ 1080 นะครับผม ทีเนี้ยผมมาเปลี่ยน frame rate ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม มันสูงสุดได้แค่ 30 นะครับ คือผมอยาก export ไฟล์ออกไปที่ 60 frame rate มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ คือตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองมาที่หน้า edit นะครับผม แล้วจะลองเปลี่ยน frame rate ตรง โปรเจกต์ดูนะครับผม ผมจะเลือกที่ ความละเอียดเท่าเดิมนะครับผม 1920 คูณ 1804 1 คูณ 1080 นะครับผม แล้วทีนี้ผมไม่สามารถเปลี่ยน Timeline Frame Rate ได้เหมือนกันนะครับผม ทีเนี้ย ผมจะมาแก้ปัญหาได้ยังไง ก็คือ เนี่ย ถ้าสมมุติ ผมลืม set up ตัว Timeline ตั้งแต่ตอนแรก เป็น Frame Rate ที่ 60 นะครับผม ผมจะแก้ปัญหามันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปต้น ตัวคลิป ต้นฉบับนะครับผมว่า frame rate มันอยู่ที่ 60 frame rate นะครับผม มันอยู่ที่ 59.94 ก็ตีไปก็ 60 frame rate ครับ ทีเนี้ยในไทม์ไลน์มันไม่สามารถ Export ไฟล์ไปได้ที่ 60 frame rate นะครับ คือถ้าผมอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ ผมอาจจะต้องทำไทม์ไลน์ใหม่ก็คือ set up ไทม์ไลน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาถ้าสมมุติคลิปคุณยาวประมาณ 10-20 นาทีก็จะเกิดปัญหาแล้วก็คือ สมมุติคุณใส่ฟอนต์ตัวหนังสือ คุณใส่ music คุณใส่เอฟเฟกต์ทุกอย่างเสียงเรียบร้อยตัดทุกอย่างหมดแล้วนะครับผม เรียง sequence ของไทม์ไลน์เรียบร้อยหมดแล้ว ทีเนี้ยคุณจะเจอปัญหาก็คือ ถ้าคุณต้องทำใหม่ทำไทม์ไลน์ใหม่ มันจะเป็นปัญหาที่หนักสำหรับคุณเลย ผมมาเจอวิธีหนึ่งก็คือ อันนี้ไทม์ไลน์เดิมนะครับไทม์ไลน์ที่ 1 คือผมจะสร้างไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมานะครับผม อันนี้นะครับ ผมจะ create new timeline ใหม่ครับ แล้วก็เป็น new timeline 2 โอเคครับ ผมจะมาติ๊กที่ use project setting นะครับออกนะครับผม แล้วผมก็จะมาเลือกที่ format นะครับ จากนั้นคุณก็เลือกความละเอียดของที่จะโชว์ที่ใน timeline ได้นะครับ resolution ผมเลือกแค่ 1,900 คูณ 1,080 ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ timeline frame rate นะครับ ผมมาเลือกแก้นะครับผม เดิมมันเป็น 24 frame rate นะครับต่อวินาที คือผมจะมาเลือกที่ 60 frame rate นะครับผม ให้มันขึ้นโชว์ที่ timeline ของเรานะครับผม จากนั้นผมก็จะกด create ไปนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้ timeline ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ timeline ที่ 2 จากนั้นก็กลับไปที่ timeline แรกนะครับผม timeline ที่ 1 ผมกลับมาที่ timeline ที่ 1 ผมก็จะคุมทั้งหมดนะครับผม ผมจะคุม Copy ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็คือ copy คลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ คือถ้าคุณเรียงไทม์ไลน์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยในไทม์ไลน์ที่ 1 เสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งวิดีโอทั้งเสียงทั้งเพลงที่ประกอบในวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็ Sound Effect ทุกอย่างนะครับ ก็ก๊อปมาให้หมดนะครับก๊อปคุมมาให้หมดนะครับผม จากนั้นมาที่ไทม์ไลน์ที่ 2 นะครับผม แล้วเราก็เลือกช่วงนะครับ ว่าเราจะเริ่มช่วงไหน ก็เลือกให้เหมือนไทม์ไลน์ที่ 1 นะครับ ช่วงเวลา ก็เริ่มตั้งแต่ 00 นะครับผม แล้วก็กดคัดลอกมานะครับผม ทีนี้คุณก็จะได้คลิปวิดีโอของคุณจากไทม์ไลน์ที่ 1 ทุกอย่างนะครับ ที่คุณเรียงลำดับมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม คุณก็จะได้วิดีโอทั้งหมดเหมือนกับไทม์ไลน์ที่ 1 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ play ดูนะครับผมในไทม์ไลน์นะครับ จะเห็นไหมว่ามันจะขึ้น 60 frame rate นะครับ ตรงมุมด้านบนนะครับผม ก็คือมัน run ที่มันจะโชว์ความละเอียดนะครับผมของวิดีโอใน frame rate 60 frame rate ต่อวินาทีนะครับผม ทีเนี้ยผมจะลองกลับมาที่ Export นะครับผม ผมยังอยู่ในไทม์ไลน์ที่ 2 อยู่นะครับผม ทีเนี้ยผมจะอยากมา Export ไฟล์ออกไปนะครับผม สมมุติว่าผมตัดอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมก็มาเลือกเหมือนเดิมนะครับผม ความละเอียดก็คุณก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ คุณอยากให้ความละเอียดของวิดีโอ resolution เท่าไหร่ก็เลือกนะครับผม จากนั้นก็คุณก็มาดูที่ frame rate นะครับผม frame rate ที่คุณจะ export ออกไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ 60 frame rate นะครับผม ทีเนี้ยคุณก็จะได้วิดีโอคุณก็จะได้วิดีโอที่ 60 frame rate นะครับ ตอนคุณ Export ออกไปนะครับผม ก็คือผมแค่มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ลืม set up ไทม์ไลน์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม